Bangkok Pride Festival 2024 Celebration of Love ด้วยนะคะที่ให้จัสมินมาที่นี่ค่ะ
โอเคค่ะจัสมินิก้าขอลาไปก่อนนะคะ
Yeah.
สวัสดีค่ะ
เจสมินิกาพูดคุยกันหน่อยจ้าเด็กๆจ๋าไปตรงกลางเวทีเลย
ได้เลยค่ะ
เราจะไม่ให้ลาไปไหนค่ะ
พี่บอกเลยนะ
มาพูดคุยกันหน่อยดีกว่า
ฟาโร
ยังไงคะ
เราจะเดินไปพร้อมกับท่อนนี้
ไปค่ะ
หนึ่งสอง
ขออนุญาตค่ะ
ไม่ตายละ
หนึ่งสอง
ได้ไหมคะเดินได้ไหมคะ ช้าๆนะคะ
หนึ่งเอายัง
เอาซ้ายก่อนซ้ายก่อนสาม
หนึ่งสองสาม
ไป
ต้องแคร์เหรอไม่แคร์เหรอไม่เยาเหรอไม่ฟินเหรอเฮ้ยไงเหรอเฮ้ยสิบปอฮัลโหลก็อะไรจ้ะอัปปะลุอะไรซะ
และสุดท้ายพี่อองขา
ฮะ
ให้เราอยู่ตรงที่ไหนคะพี่
ค่ะ
จี ดี
ว้าว
มันเลิศ
ดีไหมดีไหม
เอาจริงคนอ่ะฉันชอบท่อนทีใช่ป่ะแต่ฉันอ่ะชอบท่อนแรป
ค่ะ
อ่า
คือมันมีความแบบมีความกระเทยอยู่เหมือนกันนะเวลาเราเดินแบบฟังปุ๊บอยากเดินแคทวอล์กอะพี่
ต้องแคร์เหรอไม่แฟร์เหรอเสียใจ
เออ
อ่า
อ่ะให้นามัน feel แบบ
ลองเราจริตตรงได้
แบบไม่สนใจอยู่แล้ว
กากัน มันลดมาก
เอาจริงๆอยากเปิดเพลงเนี้ยที่สุขุมวิท11
เราพูดเลยว่า
แล้วเราเดินเข้าไปยังไงพี่อ๋องต้องแคร์เหรอไม่แคร์เห็นไหมล่ะจากนั้นดึงผมมาหนึ่งกระจุกแล้วกลับบ้าน
จริงๆทำไมฉันไม่ดื่มไปดริง
เออเพลงนี้
เอาล่ะวันนี้สนุกสนานมากๆเลยกับน้องๆนั่นเองเอามาฝากกันถึง4เพลง
ค่ะ ถูกต้อง
เรียกว่าจุกมากเลยนะครับมันทำถึงมากเป็นไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมงานกันกับ
เออ
Bangkok Pride Festival 2024 จากสาวๆ
นี่เป็นครั้งแรกของพวกเราสองคนนะคะ ที่ได้มางาน Bangkok Pride แล้วก็ในปี 2024 ด้วย
ค่ะ
ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ
ใช่ ใช
เออ
แล้วใช่แล้วก็เพิ่มเติมเรามีเพลงที่เพิ่ม
่
ใช
ขึ้น
อ่
ใช่ค่ะขอบ่คุณทุก
ใช
า
คนมากๆที่ชื่นช่อบเพลงแล้วก็วันนี้รู้สึก
ใช่ค่ะ
happy มากๆค่ะที่ได้มางานนี้
ที่ได้เจอทุกคนใช่ใช่
คิดอย่างไรที่เขากำลังจะสถาปนาเธอสองคน
เออ
ค่ะ
เป็นเพลงตุ๊ดแห่งชาติ
อีกหนึ่งเพลง
เฮ้ยชอบเลยนะ
หนูชอบมากค่ะ
จริงๆ
ชอบ
แต่ว่ามิก้ารู้ใช่ไหมคะว่า
ค่ะ
ท่อนของหนูเนี่ยทำให้พี่ๆต้องเติมโบท็อกเพิ่มเนื่องจากระหว่างที่พี่กำลังจะทีในห้องน้ำเนี่ยอ่ะหน้าพี่อ๋อง
เป็น
ทำไม
โดนไปทั้งหมด
ไงคะ
40,000 กว่าซีซีกว่าจะได้ท่อนนี้มา
ออกไม่ได้ทำหน้าอะไรเยอะนะ
จริงเหรอคะ
ชี้ไง
เห็นไหมล่ะ
ว้าว อีกรอบหนึ่งได้ไหมคะพี่
ยังไงคะ
ได้สิ
Amazing
เราไม่ได้ทำหน้าอะไรเยอะเลย
และ
ชี้ไง
อ้าว
อีกนิดนึงเป็นน้องอีกนิดนึงจะเป็นน้องชายคุณแม่ขอร้องนะ
แค่นั้น ถ้าทำอีกนิดนึง
รู้สึกยังไงบ้างแบบเราดีใจภูมิใจไหมที่เราแบบหลายๆคนแบบเอาท่อนเนี้ยเพลงของเราทั้งสองคนไปร้อง
โหรู้สึก happy มากๆดีใจ
ดีใจค่ะ
ค่ะ
มากๆจริงๆค่ะที่มันทำให้ทุกคนได้รู้จักเรามากขึ้นด้วยแล้วก็ชอบชื่นชอ่บเพลงของเรา
ครับ ใช
เออ
สองคนนะคะใช่
ค่ะ
แต่เอาจริงนะมันดังมากจนมันเป็นไวรัลแล้วคนทำกันเยอะแบบเยอะมากๆเนี่ยเราอะติดตามน้องมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วไงเพราะเราก็คือทำงานกับน้องบ่อยอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราดีใจเพราะคืออยากให้น้องแบบไวรัลอย่างเงี้ยเธอเข้าใจไหมมันดังจริงอะมัน
มาก ค่ะ เออ เออ
ขอบคุณ
เลิศ
คือความรู้สึกพี่อ๋องที่ดูอยู่ข้างเวทีเมื่อกี้เหมือนงานวันเด็กที่แม่มานั่งดูลูกแล้วภูมิใจพี่นึกออกไหม
สายตาเนาะสายตามันมีความแบบเอ็นดูเอ็นใจ
สายตา feel แบบเดินไปแล้วลูกฉันลูกฉันอย่างเงี้ย
feel แบบอยากอ วด
อะไรแบบนั้น
น่ารักมากๆเลยนะครับเป็นไงบ้างตอนนี้เรียกว่างานก็แน่นเลยสิตอนนี้ถูกไหม
เออ
แต่ว่าได้อีกนะคะ
รับได้อีกนะคะ
หนูไปได้ทั่วราชอาณาจักรเลย
ชอบ ชอบมากชอบอาการที่แน่นค่ะแต่รับได้อีก
ใช่ รับได้อีกได้
แต่ได้อีก
ก็คือวิ่งวันหนึ่ง3-4
อีก
งานได้
ได
อุ้ยส้บายโอ้
เลย เอ
อ่า
อ เห็นไหมล่ะ
ได้ทุกที่
หิวเงินเหมือนกันไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่น้องกำลังมาน้องกำลังมา
อยากไปโชว์
โอเคได้สิ
อ่ะ
อยากไปโชว์
ไหนๆวันนี้เราก็มางานแบบ Pride Month กันแล้วใช่ไหมครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยมีความแบบอยู่ในสังคมของ LGBTQ มากน้อยขนาดไหน
เออ
เรามีพี่กระเทยเลี้ยงไหมเรามีเพื่อนกระเทยคุยเรามีน้องกระเทยดูบ้างไหมฮะ
หนูบอกเลย
คือ พูดเลยว่าแค่
ยังไง
พวกหนูโดนเลี้ยงดูมากับพี่ๆกัน
จริงเหรอ
จริง
ใช่ค่ะ
ช่างหน้าช่างผมก็ใช่แล้ว
ทั้งหมด
เพื่อนก็ใช่แล้วรุ่นพี่อีก
เออ
รุ่น
ค่ะ
คือทุก
น้องคนในครอบครัว
รุ่น
yes
คือทุกคน
จริงเหรอ
ถูกเลี้ยงดูมาอย่างนั้นเลย
คลี
เรียกว่าเติบโตมาอย่างดี
เติบโตมาอย่างดี
เติบโตมาอย่างดี
อย่างดี
ค่ะ
โดยพี่กระเทยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
happy มาก
ใช่
พี่อ๋องเอาจริงไฟอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้เพราะมั่นใจว่าหลายๆคนที่อยู่หน้าเวทีที่รอดูน้องๆนะฮะหลายคนอาจจะมีความแบบรู้สึกว่าหูกว่าน้องจะมา
ครับ
รอตั้งนานตั้งนานทุกคนรู้ไหมคะน้องมาตั้งแต่ฟายังแต่งหน้าแต่งตัวไม่เสร็จ
จริงป่ะ
พี่อ๋อง
งั้นพี่พูดประโยคนึงเลยนะ
ใช่
นี่ซาบซึ้งจนอยากพูดประโยคนึงเลย
ก็คือประโยคว่า
มาทำไมอ่ะ
เฮ้ยมัน
มาเร็วขนาดนั้นเลย
นานนานไปเหรอคะ
กี่ชั่วโมงนะที่หนูนั่งรออยู่